สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาดามหน่อยพาพี่น้องมาเบิ่งหน้าบ้านค่ะพี่น้องค่ะ วันว่างๆ ที่หยุดติดต่อกันหลายวันด้วยเทศกาลมิดซัมเมอร์ที่หน้าบ้านมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็วันนี้ป้าป๋าเป็นการที่สอนหัดขับรถค่ะพี่น้องค่ะ หัดขับรถให้ลูกสะใภ้ว่าหัดขับรถคนที่หัดมือใหม่ เป็นการที่ฝึกรถหัดขับรถมือใหม่ จะทำได้ไหม เพราะว่าไม่มีประสบการณ์ในการจับรถเลย ในวันหยุดก็เลยมีการสอนให้ลูกสะใภ้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็สถานที่แม่นั่งบ่แวะๆ อยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้นะคะ นอกบ้านบรรยากาศดีดี เอามาให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะว่าเพิ่นมีการหัดฝึกแล้วเป็นอย่างไรกับคนที่ไม่เคยจับรถมาก่อนเลยนั่นน่ะนะคะ พี่น้องคะ เพิ่งลงมือวันนี้ค่ะ หน้าบ้าน เบิ่งว่าสิเฮ็ดได้บ่นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องนะ กำลังหัด กำลังเป็นค่ะพี่น้องค่ะ ก็ถือว่า เพราะว่ารถมันมีอยู่สองอย่างก็คือเกียร์ออโต้กับเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดา จั่งซั้นก็แล้วกันนั่นน่ะนะคะ ตอนนี้ก็คือให้ฝึกที่เป็นเกียร์ที่ธรรมดาที่ยากไว้ก่อน เพราะว่าถ้าฝึกยากๆ ไว้ก่อน แล้วก็เกียร์ออโต้มันก็จะไม่ได้ยากเท่าไหร่ จังหวะของรถก็ถือว่าดีนะพี่น้องนะ เพราะลูกสะใภ้ยังไม่เคยจับรถเลย ก็เลยให้ป้าป๋าสอนเลยวันนี้ เพราะว่าเป็นวันหยุด แล้วก็มาอยู่ที่นี่หลายวัน 3 วันนั่นน่ะนะคะ ก็ดูจังหวะรถแล้วสำหรับเราที่ดูเราเห็นแล้วว่าจังหวะของรถก็ถือว่าโอเคในการฝึกใหม่ ไม่มีการชึกชักชึกชักนั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็คนฝึกเองถือว่ามีสมาธิดี บ่ตื่นบ่เต้นอีหยังเลยน่ะนะคะพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งว่า go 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 <laughs> แต่พ่อใหญ่ขับสอนนี่แกจะดุนิดนึงนะพี่น้องนะ ถ้าผ่านการสอนจากแกแล้วก็หนึ่งละจะเป็นไว เพราะว่าลาวฮ้าย แกดุ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ฝึกมาประมาณครึ่งชั่วโมง วนเวียนอยู่แบบนี้ครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าเรามองดูแล้วว่าจังหวะรถสำหรับคนที่ขับใหม่ถือว่าใช้ได้เลย เพราะว่ามันไม่มีการกระจุกกระจัก เขาเรียกว่าอะไร ตื่นเต้น แล้วก็จะเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ประมาณนั้นน่ะนะคะพี่น้อง ถือว่าจังหวะรถได้ดีอยู่นะ สำหรับคนที่ฝึกหัดขับรถมือใหม่ที่ไม่เคยจับรถเลย ก็ถือว่าจังหวะนี้ก็ถือว่าโอเคนั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้เอามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าอยู่ อยู่บ้านว่างๆ เป็นวันหยุดมิดซัมเมอร์หลายวัน ตั้งแต่วันพฤหัสพู้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์นะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ บริเวณหน้าบ้านมาดามหน่อย วันนี้อากาศดีดี บรรยากาศดีดีมากๆ เลยนะคะ เดี๋ยวแม่มายืนอีกมุมหนึ่ง นี่ก็มุมถ่ายทอดสดของหม่อมแม่นี่แหละนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้ถือว่าดีเยี่ยม ดีมากๆ ในมุมบ้าน หน้าบ้าน หลังบ้าน ข้างบ้าน แล้วก็สนามขับรถนี่แหละค่ะ ก็ถือว่าสนามกว้างอยู่ ตอนแรกบอกว่า โอ้ย สิใส่ต้นบักแอปเปิลซะเนาะ หรือว่าก็สิใส่ท้ายรถเบนซ์เพิ่นซะเนาะ แม่ก็คิดว่าอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ คันนั้น <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็ถอยมาสุดแล้วล่ะ ถอยออกมาสุดเพื่อที่จะให้มีบริเวณกว้างขึ้นนะคะ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง ก็ถือว่าจังหวะได้อยู่นะพี่น้องนะ ถือว่าได้อยู่นะ ผู้ใหญ่เราก็ลงทุนได้เรา ปกติเราจะไม่มีใครจับรถแกได้นะ แต่นี่ก็เอารถของเรา รถหวงแหนของเรา แล้วก็เอามาเป็นการมือใหม่หัดขับว่าซั่นนะคะ อันนี้ก็หม่องแม่ เดี๋ยวสิต่อไปสิวอแวะๆ อยู่นี่อีกล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยต่อไปก็สิวอแวะๆ อยู่นี่ล่ะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ บรรยากาศ อากาศดีๆ หน้าบ้านมาดามหน่อย แล้วตอนนี้ก็ เอาก็เซาละเบาะ เซาละเบาะ ดูจังหวะถือว่าโอเคนะคะ ก็ถอยรถออกมา เพื่อที่ให้มีบริเวณกว้างขึ้น แล้วก็โอเคตามนั้น โอเคแล้วติลูก โอเค โอเค ดีดี จังหวะดี แม่เห็นแล้วว่าถือว่าโอเค จังหวะดีไม่ตื่นเต้น โอเคนะคะ พี่น้องค่ะ โอเค ดีดีดีด้วยค่ะ แล้วก็ต่อไปก็เอาเกียร์ออโต้ทำ เกียร์ออโต้ขับมันจะง่ายขึ้นถ้ารู้จังหวะรถแล้วนะ เกียร์ออโต้มันแค่เหยียบเร่ง เหยียบไม่เร่งแค่นั้นเอง โอเคนะคะ พี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง วันหยุดของเรา 3-4 วันติดกัน ไม่มีอะไรทำ หน้าบ้านมาดามหน่อย อากาศดีดี ที่นี่สวีเดนค่ะ พี่น้องค่ะ โอเคนะคะ บรรยากาศหน้าบ้านมาให้ดูลมหน่อยๆ ขอบคุณที่ติดตามจ้า สวัสดีค่ะ